สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีกุมนะครับ เป็นการทำนายดาวพฤหัสย้ายราศีครับ นะครับพฤหัสจะย้ายราศีในวันที่ 30 เมษายน เที่ยง 45 โดยประมาณนะครับย้ายจากราศีเมษไปสู่พฤษภนะครับ ก่อนอื่นก่อนจะมาทายดาวพฤหัส พฤหัสเป็นใครอันดับแรกเขาเป็นใครเหรอเราต้องรู้จักเขาก่อนสินะจะคุยถึงเขารู้จักเขาหรือยัง ดาวพฤหัสสำหรับลัคนาราศีกุมคือเจ้าเรือนการเงินครับเขาเป็นเกษตรที่ราศีมีนเนี่ยบ้านเขาพบการเงินก็คือเขาคือการเงินของคุณนะลัคนากุมและ สำคัญกว่านั้นอีกเขายังเป็นลาภผลของคุณเขาเป็นเจ้าเรือนที่ราศีธนูอันนี้พบลาภผลอันนี้พบการเงินเป็นทั้งเงินเป็นทั้งลาภเป็นทั้งผล นะเป็นทั้งความงอกเงยในชีวิตคุณ เฮ้ยสำคัญสิอย่างนี้โหเยอะเลยอันนี้ เรียกว่าไม่ได้แพ้ตนุรักษ์คุณเลยดาวพฤหัสสำหรับลัคนาราศีกุม ราหูที่เป็นเจ้าเรือนคุณ สำคัญฮะตนุรักษ์คุณแต่อันเนี้ย เรียกว่าถ้าขาดอันนี้ราหูก็อยู่ไม่ได้ละเอาตังไหนใช้ล่ะนะเอาความก้าวหน้าที่ไหนมาล่ะ นี่คือพฤหัสสำหรับลัคนาราศีกุมนะครับ วันนี้เดี๋ยวนี้อยู่ที่ราศีเมษ อยู่มาตั้งแต่สงกรานต์66ถึงสงกรานต์67อันนี้เอาตัวเลขกลมๆนะไม่เอาวันที่เอาแบบกลมๆอ่ะสงกรานต์66ถึงสงกรานต์67หลังสงกรานต์ระย้ายอะไรเงี้ย1 ปีที่ผ่านมาเขาอยู่ราศีละ1ปีนะครับ1ปีที่ผ่านมา เงินฉัน ลาภผลของฉันเป็นยังไง นะครับเหมือนกับ1ปีที่ผ่านมาเนี่ยลาภผลของฉันเนี่ย อาจจะมีเหตุให้ฉันติดต่อทางลาภผลนั่น อาจจะมีคำว่าเพื่อนหรือมีคำว่าญาติเข้ามาข้องเกี่ยวกับเงินและลาภผลฉันเป็นอย่างนั้นครับ จะดีจะร้ายอีกเรื่องนะเพราะเดี๋ยวต้องเจาะลึกลงไปนะฮะดาวอยู่อย่างเงี้ย ทายดีทายร้ายได้ไหมทายได้นะครับแต่แต่ละคนทายไม่เหมือนกัน นะ เพราะมันมีเหตุให้ทายไม่เหมือนกัน อะไรเป็นเหตุให้ทายไม่เหมือนกันทักษะครับ ทักษะมีทั้งหมด8ทักษะบริวารอายุเดชศรี มูละอุตสาหะมนตรีการกินี ถ้าเป็นกาลีถือว่าไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวง อีก7อันน่ะ อีก7แบบล่ะบริวารอายุเดชศรีอะไรพวกเนี้ยถือว่าดีครับ7ใน8ดี1ใน8เกเรอุ้ยยากหน่อยยากแต่ยากแล้วมันเป็นได้นี่ทุกคนต้องวนมาเจออะนะฮะ แต่8ปีจะโดนสักทีอะไรอย่างนี้นะฮะไม่ใช่ว่าทุกปีกันคือทุกปีมันจะดีงามอ่ะมันเรียกเหมือนว่า7ใน8มันดีอ่ะ นะครับ ทีนี้ ก่อนจะไปคุยตรงนั้นบางคนอ้าวแล้วฉันจะรู้ทักษะไหมเนี่ย เราก็ต้องเตรียมการไว้แล้วสิเขาต้องถามคำนี้แน่ๆผม ท้ายคลิปอ่ะผมมีวิธีการหาทักษะ นะครับกดเข้าไปดูเหอะ ภายใน2ชั่วโมงแน่นะครับเชื่อผมภายใน2ชั่วโมงคุณจะหาทักษะเป็น นะครับอุ้ยทักษะเรียนง่ายเหรอทักษะเรียนไม่ง่ายครับแต่เอาเฉพาะคร่าวๆดี ร้ายเอาตรงนี้ก่อนง่ายๆก่อน เอาง่ายๆก่อนเอาไปใช้ก่อน นะครับไอ้เรื่องเรียนอ่ะมันเรียนกันเป็นปีแหละทักษะเรียนเยอะนะผมบอกให้ แต่ดู2ชั่วโมงดูขนาดไหนดี เอาแบบว่าไงฮะเอาแบบว่า มาดีมาร้ายเนี่ย ได้นะภายใน2ชั่วโมงคุณจะรู้ว่าดาวดวงไหนดีดาวดวงไหนร้ายเลยนะ และคุณจะรู้ว่าช่วงไหน ใครดีช่วงไหนใครร้ายด้วย โอ้ย2ชั่วโมงได้เยอะได้เยอะครับ เชื่อผมสิไปเรียนกับนี่แหละฟรีนะกดเข้าไปดู ไม่ได้เสียตังค์สักหน่อยเอามาเสิร์ฟขนาดนี้แล้วเอาไม่เอาก็แล้วแต่ ถือว่าเสิร์ฟกันแล้วนี่นะจบหน้าที่เราให้เขาแล้วนะ ต่อมาเรามาคุยกันต่อเรื่องของเรา นี่ก็เรื่องเมื่อกี้ก็เรื่องของเราแหละนะอันนี้หมายถึงว่าเรามาคุยต่อเรื่องของพฤหัสเป็นหัวข้อหลักนะอันนั้นคือ เราขยายผลให้เดี๋ยวก็ได้รู้ไงว่าดีร้าย พฤหัสเนี่ย จะย้ายจากตรงเนี้ยนะจากราศีเมษไปสู่พฤษภเนี่ย พฤษภเป็นใครก่อน1 2 3 4ที่พฤษภสำหรับลัคนาราศีกุม คือพันธุ อะไรเหรอพันธุพันธุหมายถึงญาติผู้ใหญ่ พ่อแม่ พี่น้องครอบครัว บ้านที่ดินยานยนต์นี่คือความหมายของพันธุ เจาะรายละเอียดได้นะเช่นบ้านอาคารโรงแรมโรงเรือนภายในบ้านเห็นปะ แต่อะไรที่พูดมาเมื่อกี้เยอะแยะเนี่ยยังเจาะเหมือนกับมีซอย1ซอย2ซอย3 1/1 1/2อะไรอย่างเงี้ยย่อยอีก ย่อยอีก ใช่ไหม ลัคนาราศีกุมเป็นล้านล้านคน มันจะแตกต่างกันได้ยังไงถ้ามันไม่แต่มันจะอยู่ในหัวข้อเขานะไม่ใช่ดิ้นไปมั่วอะไรเงี้ยไม่เอาไม่ใช่ไม่ต้องไม่เป็นอย่างนั้นนะต้องอยู่ในภพเรือนนี้แหละ ความหมายของภพเรือนนี้แหละ พฤหัสไปอยู่อย่างเงี้ยทั้งเงินทั้งลาภผล ไปอยู่ในอะไรฮะไปอยู่ในพันธุ ตรงเนี้ย คูณ2เข้าไปอะไรอีกเหรออันนี้ทักษะไม่เกี่ยวเลย เป็นเรียกไงฮะเป็นจุดพิเศษสุดๆนะครับ แถมให้อ่ะและดีด้วยเหมือนกับ ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งวันนี้ทางร้านจัดโปรโมชั่น จัดพิเศษให้ในราคาเดิมพฤหัส4ครับ ปทุมเกณฑ์เกณฑ์ดีมาก สุดๆเป็นการพระรหัสให้คุณแบบ12 ปี นอกจากราชาโชคเป็นเกษตรเป็นอุดไอ้นั้นต่างหากอันนี้ เจ๋งกว่านั้นอีก เจ๋งกว่านั้นอีก นะตรงนั้นอ่ะพระรหัสต้องดีนะถึงจะได้ไอ้เนี้ยอะไรอย่างเงี้ยบางคือแจกไม่ทั่วหน้าท่านลำเอียงเหรอ มันก็อยู่ที่ดวงเองนั่นแหละเองดวงดีฉันก็ไปเป็นเกษตรให้อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่อันเนี้ย ของจริงครับ ของจริงครับ ไม่ว่า คุณ จะเป็นใครคือคุณในที่นี้คือราศี กุมภ์อย่างเดียวลัคนาราศี กุมภ์เท่านั้นนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณได้ทั่วหน้าครับ ขอให้คุณเป็นลัคนาราศี กุมภ์คุณจะได้พระรหัสสี่ปทุมเกณฑ์ทันทีเอาไปใช้ทั่วหน้า ฉันให้เธอ นะเธอเป็นใครก็ช่างฉันให้อะไรฮะให้คุณงามความดีเกิดอะไรขึ้น เมื่อพระรหัสเป็นใครล่ะอย่างที่บอก พระรหัสเป็นการเงินเกิดเกณฑ์ดีขึ้นมาจะบอกว่าเฮ้ยเงินฉันดีลาภผลฉันดีเหรอ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ต้องได้ใช่ไหมถูกต้องครับ <laughs> จริงไม่ได้พูดเล่น นะฮะทายมากี่คนกี่คน มันเป็นอย่างนั้นอะเอ๊ะแล้วคุณจะเป็น คนคนเดียวที่ไม่ได้อะผมว่าดาวเขาไม่โกรธอะไรคุณเป็นส่วนตัวมั้ง จริงนะ ดาวท่านไม่เคยเกลียดใครหรือโกรธใครเป็นส่วนตัวแล้วไม่เคยรักใครเป็นส่วนตัวด้วยอยู่ที่ว่า เกิดมาชะตาดีดาวให้ดีก็ได้ดีเกิดมาดาวร้ายดาวถึงได้ให้ร้ายล่ะอะไรอย่างเงี้ยท่านไม่ได้โกรธส่วนตัวหรอกท่านไม่ได้รักใครส่วนตัวหรอก นี่ก็เหมือนกันฮะพฤหัสอยู่ในภพที่4เนี่ยนะฮะ อาจเรียกว่าอาจจะมีโชคเกี่ยวกับอสังหายานยนต์บ้านที่ดินยานยนต์จะให้โชคพ่อแม่พี่น้องคนในครอบครัวจะให้โชค อันนี้ได้ทั้งนั้น นะให้ลาภให้ผล นะครับบางคนก็ผู้หลักผู้ใหญ่ยกที่ดินให้ พ่อบอกเฮ้ยมอเตอร์ไซค์คันนี้เอาไปแต่งไปพ่อให้ไอ้รถยนต์อันนี้เอาไปเถอะพ่อให้แม่ให้ อะไรอย่างนี้ก็ได้ เยอะเลยเห็นป่ะเยอะเลยเห็นป่ะ เกณฑ์นี้12ปีมีครั้งหนึ่งและแจกทั่วหน้าตัก ให้ทุกคนครับนะให้ทุกคนเอาไปเลยความดีงามเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์และยานยนต์ครอบครัวอะไรเงี้ยเอาไปเลย เฮ้ยลัคนาราศี กุมภ์ได้ทุกคนได้ครับแต่เอาปกกี้ยังพูดดีอยู่เลยแต่แล้วแม่พอพูดแต่ตกใจเป็นแถวต้องมีแต่ครับ ทำไมถึงต้องมีแต่ฮะ นะครับไอ้ที่ว่าต้องมีแต่เนี่ย พฤหัสดีขนาดไหนดวงชะตาเดิมถ้ามันขัดลำเองอ่ะคือเขาให้ เหมือนกับมีคนยกแกงไว้ให้ที่บ้านอ่ะบ้าไม่อยู่บ้านประตูปิดก็ยกแกงกลับเซ ไม่ใช่เขาไม่ให้นะเขาให้คุณไม่พร้อมรับ นะครับอาจจะเป็นชะตาเดิมที่มันหักเหเหลือเกินหรืออะไรฮะ เท่าที่เคยเจอนะต่อให้พฤหัสเป็นกาลีด้วย จริง จริงผมดูมา 2-3 คนแล้ว คือดูมาเป็นพันน่ะแต่ว่าไอ้ที่ว่าพฤหัสตก4พอดีแล้วมันเป็นกาลีพอดีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นง่ายๆนะคุณ <laughs> นะฮะมันจะต้องเป็นลัคนานั้นและไอ้คนคนนั้นมันจะต้องมาดูดวงกับผมด้วยจังหวะมันต้องเป็นกาลีด้วยมันหายากแต่มันผมก็เคยเจออยู่ 2-3 คน ยังได้เลย ยังได้เลย ยืนยันแต่ได้แล้วมันเหมือนกับเก็บไว้ไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย เขาเสียตรงที่ว่า พระราชสีมาให้เนี่ยเขาได้นะบ้านที่ดินยานยนต์ให้คุณ นะครับ แล้วก็อาจจะเรียกว่าคนในครอบครัวให้คุณประโยชน์แต่ไอประโยชน์ที่ได้มานั้นอะ เก็บไว้ไม่อยู่เช่น ได้ที่ดินมาครับจริงครับได้ที่ดินมาแต่ที่ดินนั้น มีอันต้องไปทำอะไรทำอะไรแล้วมันก็ไม่อยู่อะ เนี่ย มันเป็นกาลีจังหวะแล้วเราถอยหลังกลับไปดูมันเป็นกาลีพอดี พอกาลีพอดี กูว่าแล้วเชียวได้มาตอนนั้นอะไรเงี้ยต้องได้ฮะอย่าเห็นที่บอกฮะพระหัสมาให้ต้องได้แต่ได้แล้วมีคำว่ากาลีไงเสียหายไป เฮ้ยถ้าเกิดพระรหัสเป็นสิริมงคลโอ้โห สุด สุดต้องบอกงี้พระรหัสเป็นสิริมงคลพอดีเป็นสีเป็นเดช ต่อให้เป็นบริวารอายุธรรมดานี่แหละ นะครับ เข้าเกณฑ์นี้เข้ามา เรียกว่าเต็มเต็มเลยคุณเอ้ย12 ปี 12 ปี นะฮะ อย่าให้เป็นกาลีแค่นั้นเราต้องบอกว่าขอแหละ <laughs> ขอแหละ ไว้เป็นกาลีตรงอื่นยังไงพระรหัสต้องเป็นกาลีแน่ๆแหละในชีวิตคนอ่ะ ขอให้ไปอยู่ตรงอื่นแล้วค่อยเป็นตรงเนี้ยไหนๆน้ำขึ้นแล้วขอตักให้เต็มตุ่มสักทีนะวันหน้าจะลูกกันอีกเรื่องนึงไว้ขอเต็มตุ่มไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ นี่คือพระรหัสสี่เกณฑ์พิเศษเฉพาะลัคนาราศีกุม ในปีนี้ที่อยู่ตรงเนี้ยก็คือสงกรานต์67ถึงสงกรานต์68คุณจะได้คุณประโยชน์จริงๆอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันมากกว่านี้หน่อย นะครับพระรหัสสี่นี่แค่พระรหัสสี่นะโอ้คุยไป10 นาทีแล้วพระรหัสสี่ยังไม่ได้คุยรายละเอียดภพเรือนเลยเพราะตกใจเห็นโอ้พระรหัสสี่ขอโม้หน่อยขอเมาหน่อยเชื่อเถอะคุณก็อยากโม้คุณก็อยากเมาในเรื่องนี้ครับ12 ปีได้โม้ได้เมาอ่ะ ปีหน้าเนี่ยอดแล้วนะปีหน้ามาคุยเรื่องนี้ไม่ได้แล้วนะ แล้วรออะไรรอ12 ปีอ่ะโอ้โหรอกันแก่เลย12 ปีหรือว่ารอยันโตเลยก็ได้บางคนก็รอยันแก่บางคนก็รอยันหนุ่มใหญ่สาวใหญ่อะไรก็ว่ากันไปนะ การเงินคุณไปอยู่ในพันธุอาจจะมีการลงทุนอะไรเกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์ครับ เป็นการซื้อก็ได้ ตกแต่งให้ดีงามเกณฑ์ตรงเนี้ยเกณฑ์ทายดีเป็นนำนะฮะเกณฑ์ทายดีจะต้องนำเลยแต่ทายเสียได้นะ อีกแล้วมันต้องมีข้อแม้ครับไม่มีเหรียญไหนมีหน้าเดียวนะครับจำผมไว้ นะฮะมันจะมีสองหน้าเสมอคุณต้องยอมรับคือคุณจะเอาหัวคุณต้องยอมรับก้อยด้วยนะ นะไม่เอาแต่หัวเอาแต่ดีอะไม่ดีไม่ได้กำเหรียญอะเหรียญเหมือนกับเหรียญบาทในมือคุณอะ มันจะมีด้านหัวกับด้านก้อยล่ะครับ นะฮะคุณจะมาเอาด้านเดียวฝน <laughs> หินเจียเฮ้ยบ้าไอ้นั่นมันก็ ไม่ได้เอาเป็นว่าไม่ได้ก็แล้วกันต้องเอาทั้งหัวทั้งก้อย <laughs> นะต้องเอาทั้งหัวทั้งก้อยไอ้นี่เจียทิ้งเลย <laughs> นะ ด้านเสียมันต้องมีครับ นะนอกจากกาลกินียังมีอย่างอื่นอีกนะคือไม่ใช่ว่า อ๋อเป็นกาลีคือไม่ดีนอกนั้นดีหมดไม่ได้ ไม่ได้ นะเป็นกาลีอ่ะบางทีเป็นกาลีเนี่ยเสียแล้วได้ เป็นสีได้แล้วเสียก็มี ยังมีอื่นๆอีกตำแหน่งหรืออย่างอื่นที่ทำมาทายรวบอย่าลืมพระรหัสเนี่ยเราทายพระรหัสคนเดียวก็จริงแต่พระรหัสเขาอยู่กันน่ะมันมีดาวอีกต้องเยอะเนี่ย นะฮะมารวบทายใช่ป่ะถูกป่ะนะเอาแบบว่าการเงินคุณเนี่ยอันดับแรกเกณฑ์ใหญ่ๆเลยจะได้โชคเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานยนต์คนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องจะให้คุณประโยชน์แก่ดวงชะตา นะฮะแล้วก็มาจากอะไรมาจากความงอกเงยอีกงอกเงยเลยฮะงอกเงยไปสู่พันธุ ลาภะแปลว่างอกเงย งอกเงยคืออะไรมีแล้วมีอีก บางคนมีที่อยู่แล้วก็ซื้อที่เพิ่มบางคนมีบ้านอยู่แล้วไปได้บ้านเพิ่มอีก จะเพิ่มแบบ จะเพิ่มยังไงก็ช่างเหอะจะต้องได้เพิ่มแต่ตรงเนี้ย อันนี้เราถ่ายพฤหัสนะ มันมีราหูค้นทรัพย์รออยู่ด้วยอ่ะเนาะมันมีราหูค้นทรัพย์เดี๋ยวก็ไปดูคลิปเต็มแล้วกันคลิปเต็มก็คือ ลัคนาราศี กุมภ์เป็นการทำนายของเดือนพฤษภาคมอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่อยไปคุยตรงนั้นอันนั้นคือคุยดาวทั้งหมดอันนี้พฤหัสอย่างเดียว แต่อันเนี้ย ครอบคลุม1ปีนะ ครอบคลุม1ปีนะอย่าลืมนะฮะ ลาภะไปสู่พันธุนะฮะ อาจได้ลูกได้หลานเข้ามาในดวงชะตาก็ได้นะครับลาภะไปสู่พันธุอันเนี้ย มีบ้านแล้วมีบ้านอีกมีที่แล้วมีที่อีกซื้อรถเพิ่ม อะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรฮะ ตกแต่งเพิ่มบางคนก็ เพิ่มห้อง นะฮะหรือกั้น หรือว่าที่ว่างอยู่ขยายห้องเนี่ยงอกเงยขึ้นอ่ะบางคนซื้อบ้านซื้อบ้านนั้นบ้านขึ้นว่าบ้านเดิมนั่นแหละแต่อะไรฮะ แต่ฉันเนี่ยก็ต่อเติมอ่ะผมกำลังนึกถึงคำนี้ งอกเงยไง มีอยู่3ห้องต่อเป็น4ห้องหรือต่อห้องน้ำเพิ่มต่อห้องครัวเพิ่มช่างเหอะได้หมดหรืออะไรฮะ อย่างเป็นรถเนี่ยต่อเติมได้นะฮะเช่นใส่หลังคาเป็นรถกระบะใส่หลังคาเพิ่มอ้าวรถเก๋งอ่ะรถเก๋งอ่ะไปเพิ่มอะไรของคุณอ่ะคือมันมีอยู่แล้วเพิ่มอ่ะ มีอยู่แล้วเพิ่มอ่ะ นะฮะ คุณก็ไปเพิ่มสิอะไรอย่างเงี้ย นะบางคนเพิ่มหน้ายาง <laughs> นะ195เป็น205 215อะไรเพิ่มมาเพิ่มวงล้อให้ใหญ่ขึ้นเพิ่มอ่ะลาภะงอกเงยอ่ะ ก็ได้ทั้งนั้นแหละคุณได้นะผมไม่ได้พูดเล่นนะนี่ไม่ได้พูดขำนะจริงนะ ล้อ15เป็นล้อ16 17อย่างเงี้ยเพิ่มหน้ามันคือความหมายเขาเนี่ย บ้านที่ดินยานยนต์มีเหตุเพิ่มเติมขึ้นมา เพิ่มเติมซื้อรถเพิ่มหรือไอ้ที่มีอยู่แล้วเพิ่มเติมอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยก็ได้ นะมีเหตุใช้เงินใช้ทองเกี่ยวกับในส่วนเสียอาจจะมีเหตุใช้เงินใช้ทองเกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์หรือคนในครอบครัว อาจจะต้องนำเงินไปช่วยเหลือหรือไปให้คนในครอบครัวอาจจะต้องนำเงินไปใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์นี่คือจุดเสียแต่จุดนี้มันบอกว่าทายดีใช่ป่ะทายดีฮะ เอาเงินไปเพิ่ม นะฮะเอาเงินไปเพิ่มเพิ่มเลยไงเพิ่มแล้วได้ดีกว่าเดิมไง น่าจ่ายไหมน่าจ่ายสิน่าจ่ายสิทีอย่างเงี้ยถูกไหม ประมาณนี้นะครับนะฮะสำหรับลัคนาราศีกุมอยู่ประมาณ สรุปว่าดีนะ เห็นแล้วยังชอบเลยอะนะพระหัสสี่เนี่ยเพราะตัวเองก็เคยเป็น หลายๆคนต้องเคยเป็นฮะ ทุกคนต้องเคยเป็นฮะแล้วผมเคยเป็นผมเป็นหมอดูอยู่แล้ว โอ้ว่าอะไรจะกลับมาอีก <laughs> ตอนนั้น happy มากฮะ happy มากฮะเชื่อฮะแต่จุดดีก็ มีจุดเสียก็มีฮะผมก็ได้รับจุดเสียตรงนั้นด้วยเหมือนกันเนาะ นะฮะแต่จุดดีมันเยอะกว่าเชื่อเหอะประมาณนี้ครับสวัสดีครับ